เดี๋ยวจะมาอธิบายคำตอบสำหรับรถคันนี้นะครับ ว่าทำไมรถรุ่นเก่าๆนะครับ คุณภาพเหล็กตัวถังเขาถึง ถึงแข็งแรงกว่ารถรุ่นใหม่ๆนะครับ ในการเฉี่ยวชนแต่ละครั้งเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบ ใส่กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนหนักชนเบานะครับ ความแข็งแรงมันก็สู้รถรุ่นเก่าไม่ได้นะครับ เก่านะที่นี้ไม่ใช่ว่าเก่ากึกนะถ้าเป็นเก่ากึกนี่เหล็กจะหนามาก นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้อย่างพวกนี้ครับ พวกรุ่นใหม่ๆรถตู้อย่างเงี้ยแล้วก็ รีวงรีโวอีสุดีมงดีแม็กเนี่ยถ้าโดน รถปูนล่อขนาดนี้นี่ ด้านข้างนี่กระบะนี่ยุบไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ คันนี้นี่ โดนชนอย่างแรงนะครับ ดูแรงกระแทกนะครับเข้าตรงนี้เต็มๆเลยจนจนย่นหมดอ่ะ แต่ตัวรถไม่เป็นไรอ่ะเข้าแค่นี้เองตัวนี้ก็คือมีแรงยืดหยุ่นของอ่ามันจะมีลูกยางรองรองกระบะนะครับทำให้รถมันดิ้นได้มันก็ชนอัดเข้ามาแค่นี้เองนะครับนี่ฮะ นี่ครับก็พามาดูนะ ฝากระบะท้ายไม่เป็นไรนะครับนี่ ก็เข้าแต่ตรงนี้นะครับ คุณภาพของเหล็กรถรุ่นเก่าๆนะถามว่า เหล็กที่เอามาทำกระบะข้างรถหรือตัวถังรถเขาเรียกว่าเหล็กซิงค์นะครับเป็นซิงค์ก็คือเป็นเหล็ก ที่รีดออกมาเป็นแผ่น ลักษณะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ อยู่ตรงนี้มีหรือเปล่าไม่รู้นี่เดี๋ยวมาดูมาเปรียบเทียบดูตรงนี้แล้วกัน นะครับเหล็กรถเนี่ย เขาจะทำเป็นชั้นมานะครับนี่ทำเป็นเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นซึ่งแต่ละชั้นไม่ได้หนานะครับนี่บางๆเห็นไหมอ่อนๆเอง นี่ครับ อ่อนๆแล้วก็ เขาก็จะมีซับนอกซับในนะครับ อย่างหัวเก๋งคันนี้ก็จะมีทั้งหมดนะครับสามชั้นก็คือหนึ่ง สองนะครับนี่แล้วก็สาม นะครับพอหมดสามชั้นนี้ก็จะเข้าเป็นถึงตัวตัวซับในก็คือพื้นพื้นด้านในของรถนะครับพื้นด้านในของรถเหล็กบางมากเห็นไหมครับนี่ นี่ฮะบางมากอันนี้เขาเรียกว่าเหล็กซิงค์ครับ โดยการพับขึ้นรูปนะครับแล้วก็เสริมด้วยการใส่ใส่ซับนะครับนี่ทำซับโครงอันนี้คัสซีนะครับตัวคัสซีของรถเก๋งตัวคัสซีจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับนี่ให้ดูนะครับ ความแข็งแรงเนี่ย มันมันก็เลยเกิดจากการซับหลายๆชั้นนะครับ ซับนู่นซับนี่เข้าไปมันก็เลยทำให้ตัวรถมันแข็งขึ้นนะครับแต่ตัวเหล็กจริงๆอ่ะไม่ได้แข็งอะไรมากมายเลยนะฮะ แต่คุณภาพของของเหล็กของซิงค์เนี่ยมันก็มีเกรดของมันนะครับ มีความหนาของมันว่าหนากี่มิล นะครับแต่ละแต่ละ ซิงค์แต่ละแผ่น นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูนี่นี่นี่อันนี้เป็น อ๋อนี่ไม่ใช่อันนี้เป็นแผ่นเหล็กเลยแผ่นเหล็กที่ผมซื้อมาปูรถดำเจ้าอินดี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูแผ่นซิงค์นะนี่ไงแผ่นซิงค์ นี่พามาดูแผ่นซิงค์ครับ นี่ฮะ นี่คือแผ่นซิงค์ที่เขาใช้บีบขึ้นรูปรถ นี่ครับมีความบางมากเห็นไหมแต่พอ บีบขึ้นรูปแล้วเนี่ยพอมันเป็นรูปทรงเนี่ย มันจะแข็งโป๊กเลยนะครับซิงค์พวกนี้ อ่ามันก็จะทน ในเรื่องของการกัดกร่อน ของสนิมได้ดีนี่ตัวนี้นี่กระบะข้าง นี่ฮะกระบะข้างเห็นไหม ที่จริงมันไม่ได้แข็งอะไรนะครับนี่ นี่กระบะข้างที่ อันนี้เป็นของ Ford นะครับของ Ford ของ Ford ฝาท้าย Ford นะครับนี่ก็เป็นซับแผงท้ายของ Ford นี่เห็นไหมมันไม่มีอะไรเลยนะครับเหล็กบางๆนี่ฮะเหล็กบางๆ อ่านี่ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสองมิล นะครับสองมิลนี่ พอมาเปรียบเทียบกับรถรุ่นเก่านะครับรถรุ่นเก่านี่เหล็กคุณภาพเหล็กเขาเนี่ย จะอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า แล้วก็ ความแข็งแรง ของตัวรถเขาจะแข็งแรงกว่านี่ดูครับ สีเดิมๆเลย ไม่มีไม่มีโป๊นะครับไม่มีโป๊ ก็เลยทำให้รถรุ่นเก่าอ่ะ เขาก็เลยมีความแข็งแรงมากกว่า มากกว่ารถรุ่นใหม่ๆในเรื่องของคุณภาพเหล็ก นะครับเนื่องจากว่า เอ่อเหล็กเขามันหนา ก็อธิบายให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี นะครับได้รู้ได้เข้าใจคร่าวๆนะ ก็รายละเอียดจริงๆอ่ะ ผมก็ไม่ได้ว่ารู้ไปหมดหรอก นะครับก็คือเรารู้เท่าที่รู้นั่นแหละ แล้วก็อธิบายให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี ได้ฟังว่าทำไมรถรุ่นเก่าเนี่ย ความแข็งแรงของ ตัวถังรถเขาอ่ะถึงได้แข็งแรงกว่ารุ่นใหม่ๆก็เนื่องจากว่าคุณภาพเหล็กครับ คุณภาพเหล็กรุ่นรุ่นใหม่ทุกวันเนี้ยก็คือมันจะมีความแข็งแรงกว่าดูรุ่นรุ่นใหม่นะไอ้รุ่นเก่าพูดถึงรุ่นเก่าแข็งแรงกว่าดูรุ่นใหม่นี่ เห็นไหมครับนี่แค่ ถอยชนเฉยๆนะครับถอยชนนิดเดียวนะครับไม่ได้ชนแรงเลยนี่เห็นไหมไปหมดเนี่ยบางมาก ดูเลย นี่ฟังเสียง ฟังเสียงเหล็กบางมากนะครับบางมากนี่คือตัวถังรถนี่บางมาก คันนี้ถ่ายเยอะไม่ได้ดูดูเลขรหัสแล้วกันนะครับ <laughs> ถ่ายเยอะไม่ได้ต้องขอโทษขออภัยดูดูฟังเสียงตัวนี้ ดู เสียงต่างกันมากเลยนะครับนี่ก็คือการเปรียบเทียบคุณภาพ ของเหล็กรถรุ่นเก่ากับรถรุ่นใหม่ให้พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ได้ดูแบบคร่าวๆนะ แต่ว่า เรื่องเทคโนโลยีเรื่องสมรรถภาพสมรรถนะแล้วก็สมรรถภาพในการใช้งาน ถ้าจะเป็นเอาความแข็งแรงทนทาน ก็จะเป็นรถรุ่นเก่าๆนะครับแข็งแรงทนทานจริงแต่ถ้าเป็น สมรรถนะในการ ใช้ความเร็วความประหยัดนะครับแล้วก็ ความสะดวกสบายก็จะสู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้เนื่องจากว่ารุ่นใหม่ๆเขาก็จะมีความกว้างขวางนะภายในตัวรถนะครับแล้วก็ การออกแบบดีไซน์ภายในนะครับระบบเครื่องยนต์ความประหยัดน้ำมันมันก็สู้รุ่นใหม่ๆไม่ได้โลกเทคโนโลยีมันก็เลยต้องเติบโตไปเรื่อยนะครับเราก็ต้องตามให้ทัน นะครับแต่ เราจะตาม ตามทุกรุ่นไม่ได้ นะครับตามไป ออกมารุ่นไหนใช้รุ่นนั้นไม่ได้นะพี่น้องนะ เราก็เอาตามสภาพที่เรา เรามองว่าเราทำได้เราไปได้แล้วกันนะครับ นี่นะครับผมก็เปรียบเทียบให้ดูครับวันนี้ก็ เช้าวันจันทร์ครับ ช่างก็ลุยงานกันนะครับ ภาพบรรยากาศการทำงานที่อู่ครับผม นี่ฮะ พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดที่ผมเคยบอกว่า ช่วงนี้นะครับใครที่จะเอารถเข้ามาทำนะครับก็ยังพอ พอได้คิวอยู่นะนะครับ พอได้คิวอยู่นะครับยังไม่ถึงกับแน่นปักนะครับ ก็ ถามว่า งานก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับหลังจากสงกรานต์นะครับหลังจากสงกรานต์ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเดือนของเทศกาลสงกรานต์อยู่เมื่อวานก็วันไหล พระประแดงนะครับวันสุดท้ายแล้วสงกรานต์เจ้าสุดท้ายแล้ววันไหลพระประแดง นะครับ ใครที่เข้ามาติดตามในช่องร็อกกี้อินดี้แล้วมีรถนะครับอยากจะเอามาทำสี นะครับทำสีเปลี่ยนสีรถยนต์นะครับก็สามารถนำมาได้นะครับที่อู่อนันต์สองห้าสามเก้ากาลาด ซอยบรมหกสิบแปดนะครับบรมราชชนนีหกสิบแปดถนนบรมราชชนนีนะหรือเบอร์โทรติดต่อครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เก้าครับก่อนจากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับรถมาเยอะแล้วเดี๋ยวทำงานก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆน้อง เอฟ ซี โชคดีมีความสุขทุกท่านทุกคนครับ